นี่เป็นสูตรที่เราเคยทำขายอยู่ที่ร้านข้าวเหนียวหมูที่เราเคยทำอยู่จริงๆเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราไม่ได้ขายแล้วก็เลยเอาสูตรมาแจกฟรีค่ะ คือจะบอกเพื่อนดูนี่ดูความร่วน เห็นไหมเนี่ย คือร่วนออกจากกระดูกแบบ ง่ายๆเลยเนี่ยแล้วก็เคี้ยวง่ายมากนะคะ ไม่เหนียวเลยนะคะ รับรองได้เลยว่าทานได้ทุกเพศทุกวัยนะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เชฟแว่น and มนุษย์เมียนะคะ แล้ววันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำข้าวเหนียวหน้าซี่โครงหมูทอดค่ะ ซึ่งซี่โครงหมูทอดสูตรนี้เป็นสูตรแบบนุ่มนะคะ สามารถที่จะล่อนออกจากกระดูกได้แบบอย่างง่ายดายเลยละค่ะ ทานได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะ ถ้าเกิดว่าใครชอบซี่โครงหมูทอดห้ามพลาดเมนูนี้เลยนะคะ แค่กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา แล้วก็เข้าไปดูวิธีทำกันได้เลยค่ะ
เพื่อติดตามไอเดียทำอาหารใหม่ๆอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ กดไลค์เชฟแว่นด้วยนะ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการทำนะครับ เรามาดูส่วนผสมกันก่อนเลยเนาะวัตถุดิบหลักๆของเราเลยวันนี้ครับซี่โครงหมูครับ แล้วก็ส่วนผสมของเครื่องปรุงนะครับ ก็จะมีพริกไทยเม็ดครับ น้ำตาลทราย เบกกิ้งโซดาพริกไทยป่น รากผักชี ตั้งฉ่ายซีอิ๊วขาว กระเทียม น้ำมันหอย แป้งทอดกรอบ น้ำเปล่าครับ หลังจากที่เราดูเครื่องปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้เราก็มาเริ่มวิธีการทำได้เลยครับ ต่อไปก็จะเป็นการหมักซี่โครงรอบแรกก่อนนะครับ วิธีการทำก็คือให้นำเบกกิ้งโซดาที่เราเตรียมไว้ครับ มาโรยใส่ได้เลยครับ ตามด้วยน้ำเปล่าของเรานะครับ เทใส่ลงไปได้เลยครับ หลังจากที่เราใส่เบกกิ้งโซดากับน้ำเปล่าลงไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลุกเคล้าเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็ทำการหมักน้ำเปล่ากับเบกกิ้งโซดาเป็นระยะเวลาประมาณ 20-30 นาทีนะครับ เพื่อให้ตัวซี่โครงของเรามีความนุ่มมากขึ้นครับ
Okay.
แล้วก็พยายามกดซี่โครงของเราให้จมน้ำครับ พอได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็นำพลาสติกห่ออาหารนะครับ มาแรปปิดไว้ครับ แล้วก็หมักทิ้งไว้เป็นระยะเวลาประมาณ 20-30 นาทีนะครับ และนี่ก็คือซี่โครงของเรานะครับ ที่เราทำการหมักเบกกิ้งโซดาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นระยะเวลาประมาณ 25 นาที ทีนี้เราก็นำออกมาได้เลย เพื่อจะนำไปล้างนะครับ วิธีการล้างนะครับ ก็ให้เรานำน้ำเปล่ามาครับ แล้วก็ล้างออกให้หมดเลยนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ล้างนะครับ ก็จะทำให้ตัวเนื้อหมูของเรานะครับ จะมีรสชาติที่แบบแป้งๆหน่อยๆครับ ติดอยู่ในตัวเนื้อหมูนะ เพราะฉะนั้นเราต้องล้างให้สะอาดเลยนะครับ วิธีการล้างก็นำไปขยำเลยครับ ขยำกับน้ำแล้วก็ถูๆออกไปอย่างนี้แต่ละชิ้นเลยนะครับ ล้างให้สะอาดเลยนะ อันนี้คือเราสัมผัสได้เลยว่าเนื้อหมูเนี่ยครับมันจะนิ่มมากขึ้นเลย ที่เราล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เรานำตัวซี่โครงของเราครับไปผึ่งให้สะเด็ดน้ำเลยนะครับ เอาให้แห้งเลยนะครับ ถ้าเกิดเรากลัวว่ามันไม่แห้งเราก็สามารถนำทิชชู่นะครับที่มันหนาๆหน่อยมาช่วยซับน้ำอีกทีนึงครับเพื่อที่จะได้แห้งๆนะครับ ที่เราต้องผึ่งให้แห้งเพราะว่าเวลาเราหมักแล้วตัวซี่โครงของเราครับมันจะได้ดูดเอาเครื่องปรุงหรือว่าน้ำเครื่องปรุงของเราครับที่เราทำการหมักไว้รอบ2นะครับซึมเข้าไปในตัวเนื้อจะทำให้ตัวเนื้อหมูหรือตัวซี่โครงของเรามีรสชาติมากยิ่งขึ้นด้วยครับ และนี่ก็คือซี่โครงที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับล้างด้วยน้ำเปล่าจนเราคิดว่ามันจะไม่มีเบกกิ้งโซดาติดอยู่ข้างในแล้วนะครับแล้วทีนี้เราก็จะทำการผึ่งครับนำมาผึ่งใส่ถาดอย่างนี้ก็ได้นะครับใส่กระด้งใส่ตะแกรงอะไรก็ได้ครับแค่ให้แน่ใจว่ามันจะไม่มีน้ำตกค้างอยู่ข้างในนะครับ นี่ครับทำการผึ่งอย่างนี้นะครับผึ่งให้แห้งเลยครับแล้วก็ผึ่งทิ้งไว้จนกว่ามันจะสะเด็ดน้ำหรือว่าจนแห้งนะครับก็ใช้ระยะเวลาประมาณ30นาทีนะครับ หลังจากที่เราผึ่งซี่โครงของเราจนสะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าเราสังเกตเห็นว่าด้านบนของเรานะครับยังไม่ค่อยแห้งให้เพื่อนๆนำทิชชู่ครับแผ่นหนาๆครับมาซับน้ำช่วยอีกทีหนึ่งครับ ที่เราต้องซับน้ำออกนะครับเพราะว่าจะทำให้ตัวซี่โครงของเรานั้นซึมซับเครื่องปรุงและก็น้ำเครื่องปรุงที่เราหมักครับเข้าไปเต็มที่นะมันจะได้มีรสชาติอร่อยมากยิ่งขึ้นครับ ซับอย่างนี้ไปให้แห้งเลยนะครับ พอซี่โครงของเราแห้งเรียบร้อยดีแล้วนะครับทีนี้เราก็นำมาพักไว้ก่อนครับเอามาพักใส่ในชามผสมได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาทำการโขลกสามเกลอกันเลยครับอันดับแรกให้เราใส่พริกไทยเม็ดลงไปครับ ที่เราใส่พริกไทยเม็ดลงไปก่อนเพราะว่าเราจะได้บุๆให้มันแตกก่อนนะครับและเวลาโขลกมันจะได้ง่ายมากขึ้นด้วยครับ พอพริกไทยเม็ดของเราเริ่มแหลกแล้วนะครับทีนี้ให้เราใส่รากผักชีครับทำการหั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ตามด้วยตั้งฉ่ายครับเพิ่มความเค็มนิดนึงนะครับ แล้วก็โขลกทุกอย่างให้เข้ากันนิดนึงก่อนครับ พอทุกอย่างเริ่มเข้ากันแล้วทีนี้ให้เราใส่กระเทียมครับ ลงไปโขลกตามได้เลยนะครับ สำหรับสามเกลอรอบนี้เราจะโขลกแค่นี้พอนะครับไม่ต้องให้ละเอียดมากนะแล้วก็สำหรับพริกไทยนะครับเราจะใช้เป็น2ชนิดนะครับเมื่อกี้จะเห็นว่าเราใส่พริกไทยเม็ดลงไปแล้วนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราบอกไว้ตอนต้นนะครับว่าเครื่องปรุงของเรามีพริกไทยป่นด้วยให้ทยอยใส่กันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้พริกไทยเม็ดอย่างเดียวเลยมันก็จะเผ็ดเกินไปนะครับแต่ว่าที่เราใส่พริกไทยป่นลงไปเพราะว่าเพิ่มความหอมครับเพื่อมีลูกมีหลานนะจะได้ทำให้ลูกหลานทานได้ง่ายครับหรือว่าจะทำขายหน้าโรงเรียนด้วยก็ได้นะครับจะได้ไม่เผ็ดมากเกินไปสำหรับเด็กๆนะเสร็จแล้วก็ให้เรานำตัวสามเกลอที่เราโขลกเนี่ยครับเอามาใส่ในชามผสมได้เลยนะครับพอใส่ในชามผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปครับใส่พริกไทยป่นที่เราบอกไว้นะครับ เพิ่มกลิ่นนะครับน้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยครับ แล้วเดี๋ยวอัตราส่วนเราจะบอกไว้ใต้คลิปนะครับ หลังจากที่เราใส่เครื่องปรุงลงไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ให้เราทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยครับ จะสังเกตเห็นว่าตัวกระเทียมของเรายังไม่แหลกดีพอนะครับซึ่งประมาณนี้ครับดีแล้วเพราะว่าบางคนชอบนะครับเวลาทานไปแล้วเจอกระเทียมทอดเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ยครับมันจะช่วยเพิ่มความหอมนะครับแล้วก็ช่วยลดสัมผัสเวลาเราเคี้ยวด้วยครับ เรียบร้อยแล้วครับหลังจากที่เราคลุกเคล้าเครื่องปรุงทุกอย่างเข้ากับซี่โครงแล้วนะครับทีนี้เราก็หมักตัวซี่โครงของเราทิ้งไว้เพื่อให้ซี่โครงของเรามีรสชาติมากขึ้นครับหมักไว้ที่อุณหภูมิห้องได้เลยนะครับแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันหลังจากที่เราหมักซี่โครงจนครบเวลาแล้วครับ และนี่ก็คือซี่โครงของเรานะครับที่เราทำการหมักไว้แล้วเป็นระยะเวลาประมาณ1ชั่วโมงครึ่งนะครับก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับแป้งทอดกรอบที่เราเตรียมไว้ครับเทลงไปได้เลยครับ เสร็จแล้วก็ทำการคลุกเคล้าครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าหลังจากที่เราทำการผึ่งซี่โครงของเราก่อนที่จะนำมาหมักนะครับจะไม่มีน้ำอยู่ในอ่างผสมเลยนะเพราะว่าตัวเครื่องปรุงทั้งหมดมันจะโดนซี่โครงของเราดูดซึมเข้าไปนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันอย่างนี้เลย หลังจากคลุกเคล้าเข้ากันอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็ไปทำการทอดได้เลยครับและเดี๋ยวต่อไปนะครับจะเป็นวิธีการทอดซี่โครงของเราครับอันดับแรกนะครับตั้งน้ำมันให้ร้อนด้วยนะครับร้อนด้วยไฟกลางไปทางแรงนะครับเสร็จแล้วก็ให้เราหยิบกระเทียมขึ้นมาชิ้นหนึ่งครับที่เราโขลกไว้เมื่อกี้เนาะเอามาลองเทสดูครับ อย่างนี้คือพอลงไปปุ๊บแล้วกระเทียมดีดขึ้นมาอย่างเงี้ยคือร้อนได้ที่แล้วนะครับเสร็จแล้วก็ให้เรานำซี่โครงของเราครับที่เราทำการคลุกแป้งไว้เมื่อกี้นะเอามาทอดครับค่อยๆทยอยทอดนะครับ อันนี้เราจะใช้วิธีการทยอยทอดนะครับไม่ได้ทอดพรวดเดียวหมดนะหลังจากที่เราใส่ตัวซี่โครงของเราลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ก็ให้เราทำการเกลี่ยๆครับ เกลี่ยให้โดนน้ำมันให้ทั่วนะแล้วก็แซะนิดนึงนะครับไม่ให้ตัวซี่โครงที่ลงไปชุดแรกมันติดกระทะนะครับถ้าเกิดไฟมันเบาไปเราสามารถเร่งไฟได้นะครับอันนี้เราใช้ไฟกลางไปทางแรงนะครับเสร็จแล้วก็ทอดเขาไปได้เลยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันหลังจากที่กระทะแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากที่เราทอดซี่โครงมาแล้วนะครับเป็นเวลาประมาณ13นาทีนะทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับขนาดของซี่โครงของเพื่อนๆด้วยนะครับว่าชิ้นเล็กชิ้นใหญ่เนาะก็จะได้มาประมาณนี้นะครับหน้าตาประมาณนี้เลยแล้วก็ตักขึ้นมาครับ เอาขึ้นมาให้หมดเลยนะครับ จะได้หน้าตาประมาณนี้นะเสร็จแล้วให้เรานำมาพักไว้บนตะแกรงครับ พักให้สะเด็ดน้ำมันเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็ทอดเซตต่อไปให้หมดได้เลยครับแล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับซี่โครงทอดกระเทียมของเรานะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยเนาะ ก็หลังจากที่ทอดเสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆนำมาพักไว้บนตะแกรงเนาะมันจะได้ไม่อมน้ำมันนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันหลังจากที่เราจัดใส่กล่องเรียบร้อยแล้วเลยครับ
และก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับซี่โครงหมูทอดของเราค่ะ นี่เป็นสูตรที่เราเคยทำขายอยู่ที่ร้านข้าวเหนียวหมูที่เราเคยทำอยู่จริงๆเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราไม่ได้ขายแล้วก็เลยเอาสูตรมาแจกฟรีค่ะ ซึ่งตอนที่เราทำขายเราไม่ได้ใส่กล่องใหญ่ขนาดนี้นะคะ ก็จะใส่กล่องเล็กกว่านี้ แต่ว่าเนื่องจากช่วงนี้หมูมันแพงนะคะ จะใส่กล่องเล็กๆเนี่ยแล้วจะมาขายเนี่ยมันอาจจะไม่ได้กำไรเนาะเราก็เลยคิดว่าอยากแนะนำให้เพื่อนๆใส่กล่องขนาดนี้เลย อันนี้เป็นกล่องเบอร์อะไรคะเชฟ
104ครับ
เบอร์104นะคะ ใส่ปุ๊บจะได้ประมาณนี้เลย เพื่อนๆขายไปเลยกล่องละ 40-50 ก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าขายตามตลาดนัดเนี่ย 40 ก็พอได้อยู่เนาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าขายตามแอปส่งอาหารก็แนะนำว่าให้ใส่แบบนี้ไปเลยนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นข้าวเหนียวเนาะ ซึ่งในส่วนของข้าวเหนียวเนี่ยเราเคยสอนเพื่อนๆไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ลืมเดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างใต้คลิปค่ะ ตัวของซี่โครงหมูทอดอันนี้นะคะ เป็นสูตรแบบที่ค่อนข้างจะเน้นความนุ่มๆ ไม่ได้เน้นความกรอบนะคะ เน้นให้แบบว่าแกะง่ายๆนะคะ ให้มันร่วนๆค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้สูตรที่แบบว่ากรอบๆเลยนะคะ ก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปได้นะ และถ้าเกิดว่ามียอดไลค์ถึง 1,000 ไลค์นะคะสำหรับคลิปนี้นะ เราก็จะมาสอนสูตรกรอบให้เพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะลองชิมแบบสูตรนุ่มให้ดูก่อนละกันเนาะ เห็นไหมว่าฉีกออกมาแบบง่ายๆเลยนะคะ ก่อนจะไปดูต้นทุน เดี๋ยวเรามาชิมกันก่อนดีกว่านะคะ ว่าสูตรซี่โครงหมูทอดกระเทียมนุ่มๆแบบนี้จะรสชาติเป็นยังไงนะคะ คือจะบอกเพื่อนๆดูนี่ ดูความร่วน เห็นไหมเนี่ย คือร่วนออกจากกระดูกแบบ ง่ายๆเลย เนี่ยหมดเปลือกเลยนะคะ ออกมาอย่างนี้เลยเนี่ย แล้วก็เคี้ยวง่ายมากนะคะ ไม่เหนียวเลยนะคะ รับรองได้เลยว่าทานได้ทุกเพศทุกวัยนะ แล้วรสชาติก็คือจะแบบเค็มๆหวานๆปะแล่มปะแล่มนิดนึงนะคะ แล้วมันก็จะมีกลิ่นแฝงที่เป็นส่วนผสมที่ไม่เหมือนใครเลย นั่นก็คือเราใส่ตั้งฉ่ายไปนั่นเองเนาะ ตั้งฉ่ายเนี่ยมันจะทำให้มันมีรสชาติที่แบบไม่ซ้ำกับคนอื่นเลยนะคะ จะเป็นรสแบบปะแล่มปะแล่มนิดนึงอะ่ะ แล้วคนรับประทานไม่รู้ว่าเราใส่ตั้งฉ่าย เขาจะรู้สึกว่ามันอร่อยต่างจากร้านอื่นนะ แต่ว่ามันคืออะไรเนาะ เขาก็จะนึกไม่ออกนะคะ นั่นแหละคือทีเด็ดของเราค่ะ ที่ทำให้ลูกค้าติดใจในร้านเรานะคะ บอกเลยนะว่าอันเนี้ยเวลาทำขายที่ไรขายดีทุกทีเลยล่ะค่ะ หมดทีนะเป็นร้อยๆกล่องเลย เอาละค่ะรู้ถึงรสชาติแล้วทีนี้มาดูต้นทุนกันบ้างนะคะ ขอทราบต้นทุนหน่อยค่ะ
ก็สำหรับต้นทุนรวมเลยนะครับ จะอยู่ที่ 321 บาท 90 สตางค์ครับ
ทำได้ทั้งหมดจากหมูตั้งต้นเนี่ย2กิโลใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หลังจากทอดเสร็จแล้วจะเหลืออยู่ที่1กิโล4ขีด
ตกขีดละเท่าไหร่คะ
ก็จะตกขีดละ 22 บาท 99 สตางค์ครับ
ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะขายกันอยู่ขั้นต่ำเนี่ยประมาณ 40 45 หรือถ้าเกิดว่าช่วงนี้หมูแพงเราสามารถขายไปได้เลยขีดละ 50 นะคะ เอาจริงๆนะเคยเห็นร้านอื่นขายกันขีด 60 ด้วยซ้ำไปนะคะ ดังนั้นอยู่ที่เพื่อนๆแล้วล่ะว่าเพื่อนๆจะขายเท่าไหร่นะคะ เฉพาะตัวของหมูแล้วก็เครื่องปรุงเนี่ยก็จะตกต้นทุนอยู่ประมาณขีดละ
22 บาท 99 สตางค์
ตีไปว่า 23 บาทละกัน ซึ่งถ้าเกิดว่าบวกกับค่าน้ำมันอีกตีไปก็คงไม่เกินขีดละ 24 บาท ที่เราไม่ได้คิดค่าน้ำมันให้เนื่องจากว่าน้ำมันเนี่ยแล้วแต่เลยนะคะว่าเพื่อนๆจะทอดกี่รอบ เอาจำนวนรอบไปหารเอาเนาะ คือบางร้านอยากประหยัดมากก็อาจจะทอดหลายรอบหน่อยนะคะ หรือว่าบางร้านถ้าเกิดว่าอยากจะให้ลูกค้าแบบได้รับของพรีเมียมจริงๆ เราก็อาจจะเปลี่ยนน้ำมันทุกวันก็ได้นะคะ ก็จะเป็นต้นทุนที่เพิ่มขึ้น ดังนั้นเรื่องของน้ำมันเราจะไม่คิดให้ละกันแล้วแต่เพื่อนๆจะไปบริหารกันเองค่ะ แต่ถึงยังไงก็คงจะไม่ได้เพิ่มถึงขีดละ1บาทหรอกเนาะ อันนี้เราก็บวกเผื่อให้แล้วนะคะ ในส่วนของข้าวเหนียวนะคะ ถ้าเกิดว่ากล่องขนาดนี้ตัวข้าวเหนียวต้นทุนจะตกอยู่ประมาณ4บาทนะ ดังนั้นถ้ารวมกล่องนี้นะคะ ทั้งข้าวเหนียวทั้งหมูเนี่ยจะตกอยู่ประมาณ
27 บาท รวมกล่องด้วย 28 บาท
รวมกล่องบาทหนึ่งเป็น 28 บาทนะคะ ซึ่งก็ต้องอยู่ที่เพื่อนๆแล้วว่าจะขายเท่าไหร่เนาะ อันนี้เราใส่แบบพูนๆเป้งๆเลยนะคะ แต่ตอนสมัยที่เราทำขายตอนนั้นหมูไม่ได้แพงขนาดนี้นะ เราก็ใส่เป็นกล่องเล็กกว่านี้แล้วเราก็ขาย 25 บาทนะคะ แต่ว่าช่วงนี้พอหมูมันแพงก็เลยอยากให้ขายเป็นกล่องใหญ่ไปเลยดีกว่าค่ะ ก็หวังว่านี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งไอเดียสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะมีอาชีพเสริมนะคะ แล้วก็เราจะมีรูปสวยๆเอาไว้เพื่อนๆไปโพสต์รับออเดอร์หรือว่าอยากจะเอาไว้ไปทำเป็นโปสเตอร์ปิดหน้าร้านก็ได้เช่นกันนะคะ เราอนุญาตให้เอารูปไปใช้ได้ฟรีเลยไม่คิดค่าลิขสิทธิ์ภาพค่ะ ตามไปดาวน์โหลดรูปได้เลยนะคะ จากที่หน้าเพจของเชฟแว่นเนาะแต่ว่าขอนิดเดียวค่ะคอมเมนต์บอกเราไว้ใต้รูปนิดนึงนะคะ ว่าขอนำรูปไปใช้เท่านี้ก็ได้แล้วละค่ะ ที่สำคัญนะคะ อยากฝากนิดนึงคือตอนนี้ที่เพจของเชฟแว่นนะคะ มีคอร์สสอนออนไลน์ทำอาหารไม่ว่าจะเป็นคอร์สหมูสเต๊ะคอร์สหมูปิ้งนะคะ บวกกับน้ำจิ้ม 10 อย่าง คอร์สก๋วยเตี๋ยวเรือ คอร์สสลัดไฮโซ ใครสนใจคอร์สไหนนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะ รีบไปสอบถามจากแอดมินได้เลยนะคะ ว่าเดือนนี้เป็นโปรโมชั่นอะไร และถ้าเกิดอยากให้เราทำเมนูอะไรก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ